มันมื้อเช้านี่มีหยังแหน่ขายมื้อเช้านี่
มีข้าวปุ้น
อืมเพิ่นไปรับน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นให้แบบใดอันนี้กำไรมันน่ะ
อันน่ะถุงเจ็ดพัน
โอ้ เจ็ดพันน่ะมาขายสิบบ่
โดย
โอ้ก็พอได้อยู่บ่พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวกำไร
ก็พอได้อยู่
ได้บ่มื้อห้าสิบพันอืมเก่งบัดขายนี่เอาลูกไปนำคู่เทื่อบ่
ไปนำ
ป๊าดทึกไอ้รถ
เพราะว่าเอื้อยก็พาลูกน้อย
อ๋อ
คันสิฝากเมี้ยนนำเพิ่นก็เพิ่นก็ม
โอ้โอ้ โอ้เพิ่นก็มีลูกเพิ่น
ี โดย
อืม
ทำงานลงถุงนั่นก็แล้ว
โอ้ยเบิ่งแหน่สาวนวลฮะ
พับเข้าถุงเลย
โอ้ยโอ้โห
บ่ไห้บ่ร้องเนาะ
เนาะฮู้อีหลีเหรอเด้อช่างมานี่เด้ออ่ะอ่ะสิรีวิวให้เบิ่งทางจากเฮือนน้องเมย์ออกฮอดโรงเรียนเนาะว่าสิใกล้หรือไกลส่ำใดโอ้ค่อยๆพวกล่ะทางน้องเมย์กับสาวนวลน้องเมย์ก็ออกหัวน้องเมย์ไปเบิ่งหนทางน้องเมย์กับสาวนวลกราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ามาพ้อกันตอนนี้ก็เอาสร้างก็เก็บอุปกรณ์แหละสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้ล้างคุล้างแข้งแหละได้ก็อืมอืมไว้ฮะเก็บของเด้ออีหล่าเด้อเมย์เอ้ยเก็บของแล้วลูกเด้อเอ้าไผนั่งคุมกอยู่ฮะว้าวบัดสิเมื่อว่าแม่ยังมานั่งอยู่นี่อันนี้ฮะโอ้ชาวแตงโมว้าวแตงโมบ่ให้ลูกกินแตงโมบ่อืมยังมาจอบที่ยังอยู่บ่ <laughs> มาแต่เว้นพู
มันก็มาอยู่นี่เด้
เอามาตอนไหนก็คือบ่เห็นพ่อพ่อละบ่ละคู่อ่ะ
ยัง
อืมยังเขายังตัดอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
เขาตัดแล้ว
สตัดแล้ว
แต่ว่ายังบ่มีรถแก่มา
โอ้แต่ว่ามีอยู่ลักนะแต่บ่ทันมีรถแก่มา
มื้ออื่นสาวบัวเลาก็สิแก่มาให้
โอ้จักลักที่ว่าทันได้แก่มา
เซาละ
โอ้อยู่พี่เนี่ยสามสิบ
นี่นะสิบสองลัก
โอ้เป็นสามสิบสองอืมอืมอืมแก่มาพ่อก่อนจังมาเฮ็ดเนาะฝังไว้ เจ้าซื้อเองบ่ละหัวล่ะ
เงินตัวผาอาจารย์เพิ่นเอาให้แหละ
โอ้ เงินพระอาจารย์เอาให้ เจ้าเลยมาใส่มันเป็นประโยชน์โอ้ดีแล้วล่ะเอ้ย เอ้ทางผู้ใหญ่ใจดีเอาให้หรือว่าพระอาจารย์ให้เฮาจักมาใส่เป็นของเฮาเองเนาะ ก็ดีแล้ว เฮาก็เฮ็ดไป คุณน่ะลูกแก้วหันหัน
พอดเลย
หัน ฮะ
พอด
พอนโอ้สร้างว่าเลย บ่ อืม พาลูกแข่งแดดถือหมวกถือหยังให้แล้วนี่ เนาะฮ้อนแดดเนาะ กินข้าวดีอยู่บ่หมู
เพิ่นอยากกินข้าว
มันกินนมน่ะเนาะ อืม กินนม ถอดน้ำไผสิลุกถอดมื้อนี้เจ้าลุกลุกถอดด้วยสะโม <laughs> โอ้เราเอาเอามันจังมันจังขี่รถหุ่นเออ ถอดน้ำให้แน่ พี่จะได้มังโมนี่ได้พาให้ลูกอีกนี่แม่ให้เด้อสร้างเอ้ยมังโมยังอยู่เด้อ พาให้ลูกกินอีกไง อ่ะเดี๋ยวย่างเอาเบิ่งทั้งสร้างเพิ่นก่อน น้ำนี่กะ งัวมานี่มีแห้งย้อนได้นี่ น่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะพี่ อืม อ่ะจังใดกะ ตะเวนค่อยคำลงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะ สิขอตัวกลับบ้านกลับซองนี่แหละก่อนสิกลับบ้านก็สิเลาะเอาม้อมเนาะ โอ้ทางสร้างเพิ่นก็คือสิพักแล้วตอนนี้ตะเวนค่อยคำล่ะ เบิ่งเลาะเบิ่งไกลๆก่อนเบิ่งใกล้แล้วมันบ่เห็น อืม นี่ ป้าตะ อ่ะเดี๋ยวเลาะเบิ่งไกลๆก่อน พี่เด้อืม คักแน่อีหลีอันนี้พี่น้อง ป้าตะ อืม พุ่น คักก็ดีบาดนี้ สร้างสิเมื่อแล้วบาดนี้ อึบขึ้นทางนี้ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งสร้างก่อน โอ้ ป้าตะงามแท้บาดนี้ เก็บของบ่อ้าวจง ป้าตะ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ เฮ้ อืม อืมเฮ้ ได้เวลาสร้างเลยได้สร้างก็ได้เนาะ พี่แล้วล่ะพาเถอะ หลังจากเพิ่นกินข้าวง่ายแล้วได้ฟูลฟ้า พี่ ได้ฟูลฟ้าหลังจากกินข้าวง่ายแล้วล่ะพี่ อืม คักแน่เลย นี่ทั้งพี่ก็ได้ พอนั่นแล้วก็มืดบาดนี่ อืม อ่ะลงไปกะเกียมเครื่องเกียมของเมื่อแล้วเฮาก็ได้ กะเกียมเครื่องเกียมของเมื่อคือกันแล้ว ทำล่ะ ผู้เด้ผู้งัวนะงัวมาแล้วผู้ ไล่งัวไก่ก่อนเด้อจากเมื่อมีเอ้ย เออ อืม ว่าว่าสิมาอยู่ใส่อีกนะ <laughs> โอ้ใส่เครื่องของเฮา มึงดูเอาเครื่องอะไรค่อยก่อน อืม โอ้ระวังลูกมันอมทางปากทางคอได้นางโมเอ้ย อืม
มอนเอ้ย
อืมอืม โอ้สองก้อนนี่แหละสองสามก้อนนี่แหละ เมื่อยบ่โม หืม เมื่อย ยันว่ายันน่ะเมื่อยที่รถ อ้ารถเลย บ่ได้ขายของบ่มื้อนี้
มาแต่เก้าโมง
ขายทุกมื้อบ่โม
โดย
โอ้เจ้าไปรับเอาอยู่ไสล่ะ
ตลาดตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่พูไปรับเอากระเจ้ลูกนี่ไปน่ะ ป้าให้เอื้อยเอาบ่โอ้ มันมื้อเช้านี่มีหยังแหน่ขายมื้อเช้า
มีข้าวปุ้น
อืมเพิ่นไปรับน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นให้แบบใดอันนี้กำไรมันน่ะ
อันน่ะถุงเจ็ดพัน
โอ้ เจ็ดพัน น่ะมาขายสิบบ่
โดย
โอ้ ก็พอได้อยู่บ่พอได้ซื้อพอได้ไปนัวกำไร
พอได้อยู่
ได้บ่มือห้าสิบพัน อืมเจ๋งบัดขายนี่เอาลูกไปนำกูเทื่อบ่
ไปนำ
ป้าดไอ้รถ
เพราะว่าเอื้อยก็พาลูกน้อย
อ๋อ
แล้วเพิ่นสิพาเมียนำเพิ่นก็เพิ่นก็
โอ้โอ้
มี
โอ้เพิ่นก็มีลูกเพิ่นอื
โดย ก็เลยเอาไปนำ
ม แต่ว่าตอนไปซื้อตลาดนี่ฝากไว้นำเรา
โดย
ดีแต่ว่าลูกเราฮู้เนาะ โอ้คำว่าลูกเรามันพอแห้ง โอ้ขายเบิดเอารับมามื้อหนึ่งนั้นฮอดบ่แสนทุนน่ะ
บางเทื่อก็หกสิบ
โอ้เราบ่ได้เอาหลายเอาหลายแล้วมันมันเบิด อืม รับผมรับมาหกสิบได้บัดขายได้บ่แสนหนึ่ง แสนปลาย
ฮอด
อ๋อแสนห้าเนาะ พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวอีห้างนี่บ่พาหาเงินน่ะ
โดย
โอ้ดีแล้วนี่คูณคามแล้วนี่ห้างคูณคามแล้วเพิ่นว่างามคูณสู้เพิ่นว่า <laughs> รถห้างแต่พาหาเงินเก่งมีเอ้ย เอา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 รถห้างพี่ เออเราก็ขี่ได้ควันตวดไปพู ระวังเด้อขี่นั่นน่ะตีนมันโหลนนะขี่ไปไกลอันตรายเด้มวย อืม พยายามถือหมวกให้ลูกนั่นแหละอย่า คันมันบ่นอนแล้วก็บ่ถือบ่ป้าเราดึงออกรถบ่ โหลี่อันนี้ น่ะ
มีปากมีท้องบ่
เอ
มีปาก้มีเสียง
ยบ่ได้ไห้บ่ได้ฮ้องอันนี้เนาะ
หายหายห่วง
อืม
ทางคนก็สิมาอยู่
หึ
ทาง
สิมาอยู่เลยเจ้าเด้บ่มาอยู่ง่ายบ่
เราก็อยากมาอยู่
อันอันใดๆคือว่าเพิ่นมาแจ้งข่าวดีมื้อนั้นคือว่าสิมาปลูกเรือนบ่แนวใด
โดย
โอ้ได้ได้เบิดแล้วได้ครบเบิดแล้ว
ยังหา ยังหาเสา
โอ้เพิ่นเพิ่นมาแจ้งได้เสาเรือนบ่
โดยงบน่ะมีสี่พันห้า
อ๋อ อ๋อ
แต่จักสิพอหรือบ่
โอ้งบน่ะมี สี่พันห้าร้อย แล้วเพิ่นเฮ็ดเรือนเสาจักต้น
เก้าเก้า
เก้าต้น
โดย
อ๋ออยู่สองคนเนาะ เออๆๆโอ้เพิ่นเสาดินบ่คือเสาไม้
เสาดิน
อ๋อ
มีแต่เสาหั้นแหละ
อืมได้แต่เสาอ๋อค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ
โดย
มื้อนี้ได้เสามื้อหน้าก็ได้อีก คันว่ามีบุญวาสนามันก็ได้แหละหมู่เอ้ย เออ นี่น่ะ พวกนี้ลูกเจ้ากินนะมันเปื้อนนะทิ่มแม่ อ่ะในทางปากมันให้นะ อืม โอ้ได้เสาเลยติแต่ว่าเพิ่นกำลังสร้างอยู่
โดย
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮือนคือในรูปมันบ่
โดย
ทางล่างไว้จุไฟเนาะ เฮ็ดไว้อัน ต้มหม้อมักสลี อืม อ่ะสู้ๆไป เฮาก็สิเมื่อได้กล้าเกียแม่ลูกเอ้ย พี่ติ๊บข้าวติ๊บน้ำหาเอาเด้อผู้ใดบักโมยรถ บักโมยังอยู่ได้ผู้พาผู้สร้างนี่
เจ้าได้แล้วสิครูมันมาสิ
ฮะ
เจ้าได้
โอ
ทาง้ตู้ชิด
โอ้อันน้องมีนี่ น้องมีนี่ โอ้เพิ่นเอายาคูมาสูตร
ใหญ่ตอนนี้
ง่ายธรณีอืมสูตรซักเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ อืมผ้าไว้ล่ะเพื่อพอสร้างเพิ่นอยากกิน เดี๋ยว อืมพี่ล่ะติ๊บข้าวหามาเอาเลยลูก เอาเมื่อได้มวยคำแหละปะ โอ้ อาสู้ๆไปเด้อค่อยขายค่อยหาไปโอ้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 หิวแขนลูกว่า <laughs> โอ้
บายบายลูก
โอ้ยมึงเนี่ยแข้งชงฮะ <laughs> โอ้ยคอยหัวลูกตำไหมอ่ะ โอ้ยคนกะมึงเนี่ยว้า
ทำงานลงถุงนั่นก็แล้วมา
โอ้ยมึงเนี่ยสาวนวล ฮะ
ขับเข้าถุงเลย
โอ้ยโอ้โห
บ่ให้บ่ฮ้องเนาะ
เนาะหูอีหลีเหรอ อืม ลูกข่อยเอาใส่ดิ้นบุ้มนั่นนี่
เจ้าอย่าใส่เลยได้ตัวนี้ก็ได้
เบิ่งได้มาไว้ว่าแต่เกาะใส่ลูกแล้วมันรุดในเวลาขี่รถก็สิ
ยันหยังเนาะ
อย่าขี่ไว้หลาย โอ้ลูกหลานพาให้เลย ผมมีผู้กินนะฮะ
ได้กินแล้วได้
กินเด้อ เก็บเด้ออันทิบข้าวทิบน้ำฮะมีล่ะ จื้อจื้อค่อยค่อยค่อยไปเด้อโอ้ โอ้เอาเอา <laughs> ขึ้นฮอดกินดินชายวันนี้โอ้ยหมู่เอ้ย
ไปค่อยไป
โอ้ไปเลย อยากเฮ็ดจังไดเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพื่อสิใหญ่ อืม โอ้ควรตวดทางพุ่นก็ได้พาดะ เบิ่งเบิ่ง กินน้ำกินในก่อนนะโอ้ หิวข้าวเมียนในพุ่นเด้อล่ะ หิวได้บ่
จะดีเด้เอาไปบ่
ไปบ่กินบ่น้ำนี่ เพิ่นช่างเดี๋ยวเพิ่นช่างเพิ่นนั่นเองดอกเพิ่นเมื่อเพิ่นกินเอง อืม โอ้ ทางในนี่เหลือแต่ฝาเดียว หืม
ไปแล้วบ่
อ่าเด้อตะเวนค่ำเลย เมื่อบ้านเมื่อซองก่อนบัดนี้สร้างกระสาบทางในโอ้โต อีกมื้ออื่น อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อล่ะวะ ทางใน ทางนอกนี่ใครแน่นบ่มีห้องน่ะเนาะ ถ้วยได้อีล่ะแม่เอ้ย เด้ตัวนั้นได้ซะ โอ้เก็บได้ถ้วยนะ โอ้เดี๋ยวเพิ่นก็เอาเข้าไว้ในเองสร้างท่านในเมื่อเพิ่นเมื่อเพิ่นก็เอาเข้า ฮ่าเด้อเบิ่ง อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเด้โอ้ อ่อนซ้อนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนดินดอนตอนหญ้า โอ้ ชัดคักชัดแน่ โอ้ยเนาะเฮือนน้องเมย์ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้จากพระผู้ใหญ่ใจบุญ ทางนั้นเนาะ โอ้ยสิแม่นขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญบุญค้ำนำสู่เบิดสุขุสุคน ที่เมตตาสงสารน้องเมย์ คือน้องไม้เนาะให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยได้เวลาเวลาเมื่อบ้านเมื่อซองเฮาก็ได้พูดแหละ มื้อหน้าจังสิมาใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ทางลูกสาวก็สิเมื่อแล้ว เฮาสิพากันเมื่อบ้านก่อนโอ้ ค่อยๆค่อยๆเอาละบ่ติบข้าวบ่ อืมอืมอืม สิเมื่อแล้วฮะ หืม
รถมาจอดพี่
บ่เออถ้าเมื่อพร้อมกันบ่
หาเมื่อกับแม่บุญ
<laughs> เกิดเพิ่น
รถรุ่นใหม่เอ้ยเสือรุ่นใหม่
เกิดรุ่นใหม่เกิบอันนี้มันขาดง่ายเกิบเวียดได้อันนี้ฮะ ป้าเมื่อสบายดีป้าลุงก่อนโดยสบายดีเมื่อก่อนเฮาก็ได้ ป้าบักหล่าป้า อ่ะแต่เป็นก้อยคำลงเลงเนาะพุ่นแหละโอ้ตัว เมื่อก่อนบาทนี่ โอ้โหโหตัวเบิ่งไกลๆแห้งคักบาทนี่ อ่ะจัง เอาวัดก่อนอุปกรณ์ใช้ธงแม่ได้ลูก ทิพข่าวเฮาเด้ ป้าสาวนวล
โดย
คอยสิจับมัน แบบอัปเดตเมื่อน้ำทางนะสิรีวิวเมื่อน้ำทางให้อันพี่น้องได้เห็นหนทางออกแต่เฮือนน้องเมย์นะ
แม่นแม่น
ว่ามันออกแบบใดนะ
ที่เพิ่นอยากเห็นอยู่เลย
แม่นคอยสิคอยให้เพิ่นเบิ่งเมื่อน้ำทาง
เจ้าสองคนพอรีวิวอยู่ข่อยคนเดียวคือสิบ่ได้
ไปเจ้าย่างก่อนเด้อคอยสิรีวิวเจ้าน้ำหลังพร้อม เจ้าอย่าเล็งแห้งนะมันสิควันใจคอย <laughs>
ออกได้บ่
เออแบบคอยแล้วเนาะมันจังสิบ่ควันนั่นมันคือมันบ่เห็นแล้วบ่ ไปล่ะไป เออหมวกกันน็อกข่อยกะ โอ้สายขาดว่าสิยิบก็บ่ได้ยิบ อืม ไปสะนวลสายลุย จวดจวด อืมจวดจวด อืม ล้างมือกัน ไปเมื่อมืออื่นพวกแหละจากพ่อกันไหม อ่ะไปแม่เดินทางอีล่ะ อ่ะ อ่ะสิรีวิวให้เบิ่งทางจากเฮือนน้องเมย์ออกฮอดโรงเรียนเนาะ ว่าสิใกล้หรือไกลส่ำใด โอ้ค่อยๆพวกล่ะ ทางน้องเมย์กับสาวนวล น้องเมย์ก็ออกหัวน้องเมย์ ให้เบิ่ง ทางน้องเมย์กับสาวนวล อืม รีวิวให้เบิ่งออกเส้นทางจากเฮือนน้องเมย์ฮอดอัน กลับไม่แม่ได้ลูก โอ้โหโตเห็นมาอย่างนี้หลายคนแท้ โอ้โหโต หลายคนแท้ โอ้ทางบอกเสียงนำ <laughs> โดย โอ้ มีถูกหลายคนน่ะดิเพิ่นมาหยังเขา โอ้ โอ้ รถไผเด้ถอยออก อันนี้แหละเส้นทางเนาะ เส้นทางสิไปลูกละเส้นทางเฮาสิออก นั่นตรงนี้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่แหละนำออกไปเลยสิออกไปฮอดอันโรงเรียนแล้วก็สิออกฮอดอัน ทางทางยางเลยเนาะจากเรือนน้องเมย์ไป ออกมานี่ ได้ให้เบิ่งกันเรื่องการเพื่อเข้ามาเด้อ เอฟ ซี เนาะ มาฮอดหั้น ก็เอื้อยน้องใส เส้นทางออกไปเลย ออกมาเฮือนน้องวันไซก็ จะมีทางเวเข้าทางเฮือนเขา เพชรเนาะ เฮือนคนบ่อึด มีเบิดที่ดิน บ้านน้องมีอยู่ทางใน นี่เนาะ ทางเฮือน เฮือนสาวเพชร ทางเฮือนสาวเพชร น้องโอ้ อืมอันนี้ก็เจ้าของที่เพิ่น คอยขับในเด้อบักหล่ะเด้อ อ่า ออกไปสิแหละ ก็สิสิไกลเติบอยู่ ประมาณ ก็บ่ไกลปานใด บ่พอโลบ่พอลักซะ มันเป็นมะเงาะมะแงะเนาะ ถ้าว่าตัดซื่อไปโลดก็สิบ่ไกลดอก ออกไปวิทย์ดอนนี่ก็สิเป็นเดินโรงเรียน อันนี้โรงเรียน โรงเรียนบ้านโพนสิง อืมก็มาฮอดโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพนสิง โรงเรียน อันนี้เขาเดินเดินโรงเรียน เดินโรงเรียนม เจ็ดเอ้ยมหนึ่งฮอดมเจ็ดอยู่ข้างใน ทางที่เป็นโรงเรียนประถม นี่แหละทางเรียนเพิ่นเป็นเดินบานเพิ่นเด้นี่ พวกนักกีฬาเพิ่นสิเตะบานพี่น้องเอ้ย กำลังมารวมตัวกัน อืม อันนี้เป็นเดินบาน อันนี้ก็ตลาดนัดเนาะ มาสบุญก็สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็สบุญสิขอตัวอำลาพาจากไปก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวบุญ เด้อ สบายดี